อ่อมไก่นะคะทุกคนค่ะ ตำเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ เครื่องลงไปค่ะ พริกหอมนะคะ ไคร้ค่ะทุกคน ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ ปัดก็จะมาคั่วไก่นะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่เกลือป่น แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะคะ น้ำปลาร้าของเราเราต้มเองนะคะทุกคน เราจะไข่คั่วนะคะ คั่วไก่ใส่เครื่องก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำไม่เยอะนะคะ ปัดจะเน้นผักนะคะทุกคน ได้ผักชีลาวนะคะ ใบชะพูนะคะ เห็นใบชะพูก็อยากกินแกงอ่อมนะคะ ทุกคนค่ะ ผักเรานะคะ ไก่เราสุกแล้วนะคะ ทุกคนเดือดแล้วค่ะ เราก็จะ เอาผักนะคะลงไปนะคะ แล้วก็คั่วนะคะ มีใบชะพูค่ะ ใบ แมงลักนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ขาดไม่ได้ แล้วก็กะหล่ำค่ะทุกคน ผักชีลาวค่ะทุกคนดู หอมหอมค่ะ ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวนะคะ หรือเราจะเอาวุ้นเส้นลงไปก็ได้นะคะทุกคน ทำได้หลายเมนูค่ะทุกคนค่ะ ใครไม่ชอบทานข้าวนะคะ อย่างปัดนะคะ ไม่ชอบทานข้าวปัดก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ อันนี้ก็จะตักค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ทำง่ายๆนะคะ แกงอีสานนะคะ แกงอ่อมอีสานค่ะทุกคน รสชาติก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะทุกคน อย่างปัดปัดก็ชอบสไตล์อีสานนะคะ อ่อมนัวๆค่ะทุกคนจ้ะ